จริงๆก็ไม่ได้ชอบทำอะไรอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะ
วาย
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเลยมาเลย
เรื่องไหนกัน
สวัสดีครับปล้ำนะครับวันนี้ก็วันนี้มาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับพอดีว่าน้องๆชวนมาเดินงานคอสเพลย์นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ปล้ำมานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้ทำกิจกรรมบ้างนะครับแล้วก็อาจจะแบบเดินเล่นๆนะครับแล้วก็วันนี้ปล้ำแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวอ่า Forest Law ก็คือถ้าใครเกิดในยุคเดียวกับปล้ำเนี่ยอายุประมาณสามสิบเนี่ยก็จะเคยผ่าน Tekken ตัวที่เป็นคล้ายๆบรูซลีนะครับที่เป็นตัวอ่าเหมือนมวยจีนคล้ายๆบรูซลีนะครับเป็นตัวแทนบรูซลีครับในเกม Tekken นะครับก็คือวันนี้แต่งตัวเป็นตัวนั้น
วันนี้นะครับผมก็พาพี่ปล้ำมานะครับเพราะว่าบริษัทเมกะบูมของเรานะครับเป็นสปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับให้กับทางหอการค้าได้จัดงานคอสเพลย์นะครับผมก็
มันเอามาทำอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
รับรองทุกคนดูให้จบนะครับสนุกแน่เพราะว่าผมมีคอนเทนต์ลับๆนะครับเตรียมให้พี่ปล้ำเลย
คืออ่ะพูดเปิดคลิปเลยคือมันอาจจะมาซื้อรูปผู้หญิง
ทุกคนคงจะชอบคอนเทนต์ที่พวกผมทำนะครับอย่าลืมสนับสนุนบริษัทเมกะบูม
แล้วก็ใช้เงินจ้างคนนู้นคนนี้มาเดินกับกู
<laughs> เจอน้องๆดีกว่านะครับผมขอไปหลังกล้องแล้วเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีใครน่ารักนะเดี๋ยวให้พี่ปล้ำไปเอารูปให้ผมหน่อย
ไป
อ่าสวัสดีค่ะ มิวสีนะคะ
สวัสดีค่ะ วิวค่ะ
พี่ฝากตัวด้วย
อ๋อฝากฝากตัวด้วยค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นะครับ อันนี้น้องๆน้องวิวกับน้อง
มิว
มิว
ค่ะ
จะพาปล้ำเดินนะครับในงานว่า งานมีอะไรให้เดินบ้างนะครับมีอะไรให้ดูบ้างเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับไปไปดูกัน
ใช่เดี๋ยววันนี้จะพาเดินงานค่ะ
ใช่
แต่ว่าจะพาไปพบโลกใหม่สวยงาม
ใช่โลกใหม่
ใช่
เออตอนนี้เราอยู่ที่หอการค้า นะครับเป็นกิจกรรมหอการค้าใช่ไหม
เป็นกิจกรรมของชมรมคอสเพลย์ค่ะ
อ๋อของชมรม
ที่จัดขึ้นมาใช่
ที่หอการค้า
จัดเป็นงานคอสเพลย์เลย
โอเค
ซึ่งจัดเป็นรอบที่สองแล้ว
โอเค
ใช่
ได้
ก็เดี๋ยวพาพี่ไปดูว่ามีอะไรบ้างกันดีกว่าค่ะ
ไป ได้ครับ ได้ ตอนนี้พี่ดู ไอ้คลิปคิมิโนะยายบะ
อ๋อคิซุโนะยาบะอ่า
อ่าแล้วก็อะไรนะดาดาดาน
อ่าดาดาดาน
แล้วก็ อะไรวะพี่นึกชื่อไม่ออกอ่ะดูหลายเรื่องอ่ะบาพวกบากิ การ์ตูนเก่าๆพวกแบบ รู้จัก Initial D ไหมอิปโปที่ขับรถแข่งอ่ะ
อ๋อ ชื่อดี อ๋อ
อ่า
อ่าแล้วก็มีอิปโป
ที่ผสมน้ำเต้าหู้
ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็จะมีแบบการ์ตูนใหม่ๆก็ดูอยู่ดูอยู่
โอเค
มีซอลแมนก็ดู
เอ้ยเซนซอแมน
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบว่าบูธขายของของแบบว่า Layer
อืม อ่า
Layer ก็จะแบบว่ามาเปิดบูธขายของเนี่ยขายผลงานตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม layer คือ
ใช่ Layer ก็คือเป็นนักคอสเพลย์
อ่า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 
ก็คือเป็นคอสเพลเยอร์
อ๋อคอสเพลเยอร์
คอสเพลเยอร์ใช่
ก็เลยก็เลยย่อ
อ๋อโอเค
ก็
ก็เรียก
มาเป็น
ย่อเป็น
ว่าเพย์
layer
Layer ใช่คนไทยจะเรียกว่า layer
layer อ๋อ
หรือว่าเป็นอีกก็ layer cos
ก็คือแบบว่า ใช่
อ่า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 
ใช่ก็เป็นอย่างพวกหนูอย่างเงี้ยแบบเวลาคอสมาก็เรียก
อืม
layer
อ๋อโอเค
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เจอแล้วครับ ภารกิจแรกนะครับผม ผมอยากได้น้องโต๊ะ เอ หก อ่ะพี่นั่นน่ะโต๊ะ เอ หก อ่ะ
อย่างที่ปั้มบอกนะครับ มันแค่ต้องการหลอกปั้มมาซื้อรูปให้มันเฉยๆนะ
เดี๋ยวให้พี่ปั้มไปซื้อรูปให้ผมหน่อยนะครับผม
ผลงาน
รูปไหนที่น้องเขาเซ็กซี่ที่สุดอ่ะพี่เลือกไหมผมหนึ่งรูป
อ่า
ว้
คอนเทนต์
เดี๋ยว ฝากทุกคนนะครับ อย่าด่าผมนะ อันนี้มันเป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆผมไม่ได้ตั้งใจ
จริงๆว่าไม่ได้ชอบทำอะไรอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
เชื่อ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 
อ่ะเดี๋ยวฝากน้องๆครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราซื้อรูปน้องเขาปั๊บ
เอหกอยู่ตรงไหนวะ
เราจะให้น้องเขาวิดพื้นนะครับสิบที ไม่ได้เหรอ
อันนี้เหรอ ใช่ โอเค เดี๋ยวรอเขามาอยู่เออ
ไม่ได้ คอนคอนเน็กกับช่องเราไง ไม่ไม่ไม่ชอบเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ครับ
แครอทค่ะ แครอทโตนินจินค่ะ
ครับผม
วันนี้คอเป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไรคะ
คอสคาโต้เมงูมิค่ะ จากปั้นเสาบ้านค่ะ
อ่า ขอช่องการโปรโมตตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ไอ จี นะคะ แครอทโต ดอทนิน แล้วก็ Facebook ก็แครอทโตนินจินเลยค่ะ
พอดีว่าพี่ได้รับภารกิจมาว่าให้มาซื้อรูปกับเรา
อ่าอันนี้ก็เป็นโมโมะค่ะ
ใช่
ดันดาดันเป็นเซตใหม่
อือฮึ
ใช่ ที่แบบเพิ่งปริ้นมาขายในงานนี้ บางอันมันก็แบบออกไปหมดแล้ว
อ่า
ทำไมพี่ไม่มองตาน้องเขาเลยอ่ะ
ฮะ ก็มึงให้เลือกเลือกรูปไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ทำความรู้จักกับน้องเขาหรือยัง
<laughs>
น้องชื่อแครอทใช่ไหมใช่พี่ชื่อปั้ม
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ชื่อปั้มครับ ปั้ม
ปั้ม
ปั้ม มวยปั้มอ่ะ
อ๋อ มวยปั้ม
ใช่ ชื่อดูลามกใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
อาการมันเป็นยังไง
น่ารักหลายรูปน่ารักหลายรูป พี่กำลังแบบว่าคิดแทนบิวอยู่ว่าบิวชอบแบบไหน
อ๋อ
เอาพี่เอารูปนี้แล้วกัน
เอ
อันนี้จะได้แบบสามเซตเลย
อ่าใช่ใช่
เอ้ยสามสามใบใช่
อ๋อก็คือสามเซต
อสามใบ
อ่าโอเคโอเค
สามใบร้อยยี่สิบค่ะ
ได้
ใช่ น่าจะเหลือ ก็จะเหลืออันสุดท้ายแล้วมั้ง
อุ้ย
ใช่
อ๋อเหรอ
เหลือสุดท้าย
ก็ได้รูปแล้วครับ <laughs> ของน้องแครอทนะครับ ก็เป็นรูป เป็นรูปที่คิดว่าบิวน่าจะชอบนะครับตั้มเลือกแทนบิวนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแบบพอใจแหละ เออ
อันนี้ให้เซ็นชื่อพี่ด้วยไหม
<laughs> โอเค
อ่า
แบบในรูป
อ่า
ได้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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วได้แล้วคนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกี่กี่คนนะสี่คนสี่คนเหรอสี่คนอ่านี่เลย
อ้าวได้นี่ไงภาภารกิจภารกิจเส้น
ให้เลยให้เลย ป้าไม่ได้ซื้อไว้นะของมันนะ
จบแล้ว เออเนี่ยหนึ่งภารกิจได้แล้วไง
ของมันนะ
ผมเองครับ
เป็นไงถูกถูกใจไหม
ขอดูก่อนขอดูก่อน
เอ้ยดูก่อนมีทั้งสามรูปเชียวนะ
เป็นตัวเองไหมลูก
ดีครับ
มันใช่หนูไหมลูก
ขอบคุณที่ฟังนี้นะครับที่ทำเพื่อผมอย่าลืมติดตามน้องเขาด้วยนะครับทุกคน
ไปกันเลย
เอาผมซื้อให้พี่ตัวหนึ่งเป็นค่าจ้างมาก็ได้ แต่ว่าในเนี้ย
นี่
ถ้าพี่ซื้อไปนะผมว่า
การันตีกาชา figure สามร้อยห้าสิบทุกสุ่ม
ไม่รู้จักกันแหละสิ
รู้จักทุกตัวโถบิว
เออ
ตัวไหนแพงที่สุดครับ
โอ้ย
เรื่องไหนก็ได้ที่แพงที่สุด
ดู
มีคู่ มีคู่
หกพันเหรอ
พันสอง
พันสอง
โอ้โห
พันสอง
น้อยไปหน่อยเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
น้อย
พอแล้ว พอแล้ว
ต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเอาคืนมัน
อ่า
ในโทษฐานที่มันหลอกเรามา
<laughs>
คือส่วนตัวว่าหมาชอบดูเรื่องยายบ่านะครับก็
อ่าอ่าอ่า
ส่วนตัวก็แล้วก็ Hero Academia ก็ชอบดู
อืมอืม
นะครับแล้วก็แน่นอนคิวสุไคเซนก็ชอบดูนะครับ เดี๋ยวปั้มเลือกซื้อหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวสุ่ม figure ตัวหนึ่ง
เออ
อ่าโอเคแต่เดี๋ยว figure เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสุ่มเดี๋ยวจ่ายเอง
อุ้ย
เพราะว่า
อุ้ย
เพราะว่าอยาก
อุ้ย
อุ้ยรวยรวยรวย
อยากจ่าย <laughs> โดนหลอกสุดท้ายซื้อเอง
เอาตัวที่แพงที่สุดในร้านเหรอ
โอ้ตัวนี้ก็เท่อะ
โทจิวะนี่โทจิ
นี่ก็เท่อะ
ซื้อโทจิพ่อโทจิ
ชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะคิวตะเออใช่ใช่ใช่ที่จะมีวิญญาณของเขาชื่ออะไรนะวิญญาณประจำตัวเขานิกะใช่ใช่ใช่นิกะใช่ใช่ใช่จริงๆอ่ะตอนแรกปั้มจะแต่งตัวเป็นโทจิมาแต่ว่าใช่แต่ว่า
ลิกาลิกา เอา
นึกว่าคิดอะไร
เสื้อ เสื้อรัดกล้ามเนื้อมันหาไม่เจอมันแบบมันไปหาซื้อที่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 ร้านมาแล้วมันไม่มีขายก็เลยแบบไม่ใส่เสื้อรัดกล้ามเนื้อมาก็เลยใส่เป็นแบบโฟเลสลอมานะครับอันนี้ปั้มเลือกอีกอันหนึ่งนะครับเป็น
หนูได้หนูได้สีด
ของปั้มเองนะครับเดี๋ยวจะลองกาชาสามร้อยห้าสิบบาทเขาบอกว่าการันตีว่าได้ figure แน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาสุ่มดูนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราเลยเราเลย
เรื่องไหนเรื่องนู้น
ำหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
ยี่สิบเก้าเหรอ
สี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้าโอ้โหพลาดไปนิดนึง
สี่สิบเก้าจะได้เป็น ซิลพ็อกเก็ตอาคาสะครับผม
คือใครอ่ะอ๋อถึงช่างขึ้นอ๋ออาคาสะได้อากาศนะครับชอบอยู่ชอบอยู่อากาศชอบอยู่นะครับภาคมูเกนเทนเท่มากนะครับตอนสู้กับมูเกนเทนเท่มากชอบอยู่ชอบอันนี้ให้บิวให้มันคืนอ่ะให้
ไป
แววตามเป็นประกายมากเลยนะ
เฮ้ย
แววตามประกายมากเลยนะ
นี่
ภารกิจที่สองพี่ ไปเอารูปที่พี่คิดว่าสวยที่สุดของบูธนี้มาให้น้องหน่อย
บูธไหน
บูธนี้
บูธสีดำนี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ่าว่าแล้วแวว
จัดการให้น้องหน่อยนะ
แววตามันเป็นประกายมากเลย Hello Hello uh what's your name?
Kuronushi.
อ๋อ do you have ไอ จี เฮ้ <laughs> I have a mission. Uh, I got a mission. I have to buy someone, uh, some some picture of you.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Okay, thank you.
อือฮึ
I'll appreciate.
โอเคการชอบอันไหนลูก
เอาเลยจัดการให้น้องเลย
อ่า <laughs> อ๋อได้ที่สุด
Oh, okay. <laughs> Thank you.
เกรงเลย เกรงเลย ภาษาอังกฤษกูลิ้นแข็งเลย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ที่ ที่ไปอยู่อเมริกามาไม่ช่วยอะไรเลย
เป็นไงพี่ผลงานเขา
อืม
สวยไหม
สวยนะงานเขาดูแบบว่าแบบเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์อะไรมันดีมากเลยอืม
อืมอืมอืม
Thank you.
Thank you เริ่มเลยไม่รู้ดิ โอเค <laughs> เฮาไปเลยมัดแม่เฮามัดนี่เหรอมึงตับไหนเนี่ย
How much?
Thank you
Thank you.
รูปสวยมาก
ไม่ถ่ายกูแล้ว ไม่ถ่ายกูแล้ว <laughs> นี่นะดูที่มาครับ สวยดีครับ เหมือนโปสเตอร์เกมเลยอ่ะ
เนาะค่ะ
Uh, what's this character you custom?
Uh, it's Tighnari from Genshin Impact.
อ๋อ Genshin อ๋อ Genshin Impact, right?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, I buy from him.
Okay. Thank you.
อ่ะ
Thank you.
<laughs>
เย
เอ้
โอเคไป
้
Thank you.
Thank you.
พี่ดูบูธหนูก่อนไหมคะ
ได้ อันนี้ของหนูเหรอลูก
ช่องของหนู
โอเค ข้ามเลยลูก ข้ามเลย ข้ามเลย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนหนูขอขายของก่อนพี่
โอเค เอาได้ได้ได้
ขออนุญาตใช้ช่องขายของนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ นี่ครับ
สวัสดีค่ะมิวสีนะคะ ช่องทางการติดต่อ
อ่าอ่า
มี TikTok มิวสี
อ่า
.com นะคะ
อ่า
แล้วก็มีใน ไอ จี
อ่าฮะ
มิวสีคอร์สแล้วก็
อ่า
Facebook มิวสีค่ะ มาดูก่อนได้ค่ะ
มาดูมาดูก่อน มาดูก่อน
มามาดูเร็วค่ะ มาดูมาดู
มา มาดูน้องๆหน่อยเดียว
มาดูเร็วค่ะ
โอ้ยมีนารูโตะด้วย
นี่ นี่งานล่าสุดงานล่าสุดของหนูใช้คอนารูโตะ
โอ้ยมีนารูโตะดีกว่า
นี่เท่นะ
มีนารูโตะดีกว่า ใช่ใช่ใช่ตรงยุคตรงยุค
คอนารูโตะ
น้องยุกเหรอ
ใช่ ไอ้บิว
อันนี้ไวไวโอเลตไวโอเลตเกม อาร์ โอ วี
พี่ว่านี้ อ่ะเฮ้ยพี่อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่านี้ดีกว่า
โอเค อันไหนอันไหน
น่า
นี่นี่
โอเค
รัก
เออนี่ดีกว่า
ค่ะค่ะ
นี่ครับ นี่น้องแถมรูปนี้ให้
แถมแถมให้
รูปนี้
ใช่
ไอ้บิวชอบ
สาวแบ๊วเป็นสาวแบ๊วแหม
บิวชอบ
พี่เขาบอกเขาชอบซาสึเกะ
อ่า
ใช่จะชอบนารูโตะด้วยยังหลักๆชอบนารูโตะมากกว่า
อ่า
จริง
เพราะนารูโตะ
หนูก็ชอบซาสึเกะเหมือนกัน
เออเพราะนารูโตะมันมีความพยายามไง
แปลว่าพี่แปลว่าพี่ต้องรู้
ใช่
คาถา
อะไรยังเงาพันล่าง
ใช่
รู้รู้รู้
เอาแปลง
นี่ภาษาจีน
เอ้ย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 
<laughs>
ภาษาจีนเป็นซะด้วย
เอ้ย ไปใส่เอฟเฟกต์เอานะฟิล
ใช่ใส่เอฟเฟกต์เอา <laughs>
เป็นไงผลงานเขาคอร์ส
เก่งเขาเก่งนะ เพราะว่าเขามาเป็นพิธีกรให้เรา แล้วเขาก็หลอกเรามาซื้อบูธของ <laughs> ร้านเขาได้ด้วย <laughs> นี่พามาซื้อของตัวเองเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเข้าใจแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันต้องหาเงินอ่ะ เออเออ
พี่
โอเค
ร้อนร้อนเงิน
ครับ
อ้าวมองกล้องเอ๊ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับไป สวัสดีครับ
ได้ไหมได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวหนูฝากพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ หรือว่าอนงนุ่นคอสเพลเยอร์ค่ะ วันนี้คอสเพลย์เป็นน้องมิตะนะคะ จากเกมมิไซค่ะ
นี่พี่ได้รับภารกิจมา ก็คือให้มาซื้อรูปภาพเราหนึ่งรูป
โอเค
ใช่ ขอเลือกหน่อย
ได้ค่ะมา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 
ได้ โอเค เล็งๆไว้นะพี่ว่านี้น่ารักดีนะครับ
โอเค เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมอันไหน
คิดอยู่คิดอยู่ว่าจะเอาอันนี้หรือจะเอาอันนี้หรืออันนี้
อ๋ออันนี้ก็แปะฝาบ้านได้อันนี้ก็เก็บใส่อัลบั้ม
อ่าโอเค น้องมิวอยากได้ไหนไปแปะหน้าบ้านไหมลูก
ลองลองดูดูนี่
เอาอันที่เซ็กซี่ที่สุดสิพี่
โอเค
ปีที่แล้วผมก็ซื้อของน้องเขา
อ๋อเหรอจำพี่เขาได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีทาง
มันเป็นคนหลอกพี่มานี่แหละ
อ๋อเอาอันไหนเอาอันที่ชอบแหละอันไหนเอ่ย
งั้นพี่เอา
อันไหนเอ่ย
ชอบนี่ดีกว่าสีฟ้าดีกว่า
อันนี้สวยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้รูปน้องมาแล้วแล้วก็
ตรงนี้ค่ะ
มีของแถมด้วยนะครับเป็นพวงกุญแจนะที่น้องแถมมาแล้วก็มีนามบัตรน้องด้วยนะครับก็เดี๋ยวทิ้งไอจีไว้ให้นะครับเผื่อใครติดต่อถ่ายงานน้องอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ชามี่นะคะ จากช่อง TikTok ชามูลัสค่ะ วันนี้คอสเป็นน้องเจนโดค่ะ เป็นสายลับ อ่า เป็นสายลับจากเกม Zenless Zone Zero ค่ะ
อันนี้หนูมีภารกิจที่พี่เอง
โอเค อ่าโอเค
หนูมีภารกิจที่พี่เอง
ภารกิจเองแล้ว
นั่นก็คือถ่ายเชกิ
อ่า
อ่าเป็นการอุดหนุน
อ่าโอเค
พี่เขานะคะ พี่ก็ไฮเชกิกับเขาเพราะเขามางานคอสครั้งแรกเขาไม่เคยแบบได้รับประสบการณ์ในการถ่ายเชกิว่ามันคืออะไรโพลารอยด์ที่ถ่ายคืออะไร
เขาเรียกว่าการถ่ายเซกินะครับก็คือเป็นถ่ายรูปกับน้องนะครับก็คือน้องจะมีเลือกระหว่างสองช็อตระหว่างอ่าเรกูล่านะครับแล้วก็ sweet นะครับก็คือเรกูล่าคือแบบถ่ายรูปทั่วไปนะครับไม่ไม่ได้แบบว่าใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็ sweet ก็คือใกล้ชิดมากแต่ว่าปั้มเลือกเป็นเรกูล่าก็คือแบบว่าเป็นทั่วไปนะครับไม่ได้แบบว่าแตะต้องต้องตัวอะไรน้องมากนะครับแค่แบบถ่ายรูปกับน้องเพื่อเป็นที่ระลึกเฉยๆที่มางานนะครับไป
ออนนี่นะคะจากออนนี่คอสเพลย์ค่ะก็ช่องทางโซเชียลด้านนี้เลยค่ะวันนี้ก็คอยเป็นนาเวียจาก Genshin Impact ค่ะ
เอาภารกิจมามึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยเป็นตัวเองเลยลูกเป็นตัวเอง
อยากได้รูปของคุณออนกลับบ้านไปครับ
เป็นคนที่บิวชอบมากนะครับแล้วก็หลอกป้ามาให้มาเป็นตัวกลางนะครับเพื่อที่มันจะเข้ามาคุยกับเขานะครับ
ทำไมอ่ะเข้ามาคุยได้เลยที่งานทักทาย
แต่งตัวไม่ดีไงผม
อ๋อ
ชิลเกิน
มางานคอก็น่าจะคอหน่อยนะ
เป็นตัวเองไอบิวเป็นตัวเอง
ปีที่แล้วรู้สึกจะคอสนานามินมาค่ะถ้าจำไม่ผิด
ก็มีขึ้นเวทีด้วยไง
อ๋อ ถ้าตัวที่มีสูตรก็มีหลายตัวนะ
ใช่
เออ
มันไม่ใช่แบบนี้เป็นตัวเองลูก
เดี๋ยวถ้าเราหมุนคุณนอนเลยครับ
เขารีบตัดเรื่องเลยอ่ะ
แล้วคุณนนท์มีซีรีส์ไหนแนะนำไหมครับอันนี้
ถ้าอันนี้ก็จะเป็นงานใหม่นะคะ ยกเว้นมิคุตัวนี้เก่าแล้ว ยอดนิยมนะคะ หมุนกระชาเอาเลย
อันนี้ดีกว่า
พี่หมุนให้ผม
โอเคโอเคโอเค
หกสุ่มฟรีหนึ่งสุ่ม
ใช่แล้ว
ตามใจที่คุณเรียกเอาหก
เอาตามใจมึงเลย
เอาหกสุ่มเลยครับ
โอเคไหม
ถูกใจถูกใจ ขอบคุณครับ ได้เลยอ่ะอันนี้กุญแจบ้าน อันนี้กุญแจรถ
เราคิดมา functional อ่า
โอเค อันนี้นะครับเป็นกุญแจรถบิวอ่าใส่รถนะลูกนะ อันนี้กุญแจบ้านนะลูกนะอ่า
ครับผม
โอเค พอใจมึงหรือยังลูก จริงแล้วคอนเทนต์นี้ก็คือเลิกได้เลยนะครับบิวมันพอใจแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือจอดจุดประสงค์มันเรียบร้อยแล้วเลิกได้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คืนไหมขอบคุณไหม
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นสปอนเซอร์งาน
เหมือนเดิม
งานให้น้องๆ
ใช่ใช่ก็หวังว่าปีหน้าเดี๋ยว อาจารย์นุ่นเขาอาจจะแบบจัดแล้วก็เดี๋ยวคุยกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
เย้อย่าลืมไว้ว่าคุณเรา
อ้ายผมสบายใจแล้วครับทุกๆคน ขอบคุณช่อง Puwanat Putoya นะครับที่ให้ผมในวันนี้
เลิกแล้ว พอใจแล้วอาการเป็นอะไรเนี่ย
ผมรู้สึกว่าผมอาการไม่ค่อยดีเลยพี่ พาไปหาพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ
ได้
โอ้โห
ดีไหม
รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ
อันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นมารินจาก My Dress Up Darling ค่ะ
อันนี้เป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ
เป็นอนิเมะแล้วก็มังงะ
โอเคครับ น้องน่ารักมากนะครับ ก็เดี๋ยวฝากไอจีได้ไหมฝากไอจีได้ไหมโอเคได้ได้
ซีนป๊อปค่ะ Z Y N E P O P ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการมางานคอสเพลย์ครั้งแรกนะครับของปล้ำนะครับ แล้วก็ได้น้องๆครับน้องวิวกับน้องมิวนะครับช่วยได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าน้องแนะนำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ ถ้ามีอีกใครอยากมาก็เดี๋ยวคงได้อัปเดตกันที่ไหนดี มีอัปเดตที่ไหนได้บ้าง
ก็จะ
เพจอะไร
มีในเพจนะคะเป็น
อืม
ยู ที ซี ที เนี่ยแหละค่ะของมหาลัยก็จะมีอัปเดตบอกตลอดค่ะ
อ่า ครับ โอเค ได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม เดี๋ยวปั้มขอฝากหน่อยนะครับ ปั้มก็มีอีบุ๊กนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องอีบุ๊กอ่า Nutrition นะครับ เล่มแรกของปั้มก็ออกแล้วนะครับ ก็ไปสามารถสั่งซื้อได้ในไลน์แอด Youngwolf นะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ Youngwolf Official นะครับ แล้วก็ training นะครับ online training Youngwolf Academy นะครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องน้องบิวมากนะครับ ที่ชวนมางานนี้นะครับ ก็จากเมกาบูมนะครับน้องๆทีมงาน Marketing อ่าตัดต่อนะครับ แล้วก็คอนเทนต์นะครับ ถ้าใครอยากได้คอนเทนต์ดีๆ อยากให้น้องช่วยทำ Marketing ให้ก็ติดต่อน้องมาได้นะครับผมวันนี้ปั๊มไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับลูกใจมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ